สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 9 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชม power amp นะครับ power amp ราคาประหยัดประหยัดนะครับราคาจับต้องได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ สำหรับ power amp เอาไว้ขับเสียงกลางแหลมนะครับ ที่ราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ราคาไม่สูงนักนะครับ สำหรับ Modify นะครับตัวแรกนะครับ Modify MC 2000 VZ นะครับรุ่นนี้นะครับ กับเสียงกลางใสๆนะครับตัวนี้ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับ ท่านที่ยังมองหา power นะครับ power ไว้ขับ เสียงกลางแหลมนะครับราคาบ้านๆนะครับ ราคา 4,000 บาทครับตัวนี้ราคา 4,000 บาท ราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ ราคา 4,000 บาทใช้งานปกตินะครับตัวนี้ Modify MC 2000 VZ นะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้แท่นละ 4,000 บาทนะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวที่2นะครับจะเป็น ของ NPE นะครับ NPE XL 600นะครับตัวนี้ ใช้งานปกติเช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับขับเสียงกลางแหลมนะครับตัวนี้ แรงๆนะครับ XL 600นะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับราคา 3,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น นี้นะครับเป็นรุ่นที่นิยมอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ สำหรับ D-Tech นะครับเป็น Power D-Tech ครับเสียงกลางเหมือนกันนะครับตัวนี้ D-Tech 2004นะครับมีอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้ น่าจะผลิตคนละรุ่นกันนะครับ ผลิตคนละล็อตนะครับ ตัวนี้จะบอดี้ใหญ่กว่านะครับส่วนตัวนี้จะ เล็กนะครับแต่สภาพภายในเหมือนกันนะครับตัวนี้ ระบบ เหมือนกันหมดนะครับวงจรนะครับ ตัวนี้ตัวละ 4,000 นะครับสำหรับตัว D-Tech นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับด้านพิเนตออดิโอนะครับเดี๋ยวจะพาชมด้านหลังแต่ละรุ่นนะครับแต่ละแท่นนะครับ เริ่มที่ D-Tech ก่อนนะครับตัวเล็กนะครับตัวนี้สภาพใหม่กิ๊กนะครับ ใหม่ๆนะครับ ด้านหลังสวยๆเลยครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวรองตัว ใหญ่ขึ้นมานิดนะครับของ D-Tech นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว XL 600นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังของ XL 600นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังของ MC 2000 VZ นะครับของ Modify นะครับ ปกตินะครับใช้งานปกติทุกแท่นนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาจับต้องได้นะครับตัวนี้สี่แท่นนี้ ราคาไม่ถึง 5,000 นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ Power ราคาประหยัดประหยัดนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิป หน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ